คุณชัยยศสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแหมพี่ชัยยศครับดูแล้วปัจจัยบ้านภายนอกกับภายในภายนอกนี่ต้องรอแต่ภายในเนี่ยจะชัดเจนวันนี้เนี่ยดูแล้วระหว่างรอความชัดเจนหรือยังคืนนี้สำหรับตัวของเงินเฟ้อเสียสหรัฐอเมริกากับความชัดเจนในครม.วันนี้ดูน้ำหนักน่าให้น้ำหนักตรงไหนมากสุดครับ
จริงๆต้องบอกว่าน้ำหนักฝั่งของบ้านเราเนี่ยดูเราจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับเนื่องจากว่า
มากกว่า ครับ
เราจะเห็นภาพของการ rebound เมื่อวานเนี่ยเป็นฝั่งของตัว domestic play ขึ้นมานะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย
อือฮึ
โชคดีมากนะในส่วนของตัวราคาน้ำมันเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาทำ high ในรอบสิบเดือนนะฮะก็ส่งผลให้วันนี้น่าจะมีแรงเก็งกำไรในส่วนของกลุ่มพลังงานเข้ามาด้วย
อือฮึ ครับ
นะครับก็น่าจะทำให้ตัวดัชนีเนี่ยสามารถที่จะยืนแดนบวกได้นะอย่างไรก็ตามเนี่ยเราเชื่อว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะมีจังหวะของการ take profit นะฮะลดความเสี่ยงเพื่อไปรอดูตัวเลข ซี พี ไอ ของทางสหรัฐในคืนนี้นะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมองว่าตัว
อืมครับ
Core ซี พี ไอ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น
อือฮึ
นะซึ่งถ้าเป็นภาพแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้เฟดเนี่ยมีการขยับการปรับขึ้นดอกเบี้ยขึ้นก็ได้นะครับ
อืมครับครับเอ๊ะถ้าดูถ้าถ้าบนสมมติฐานว่าตัวเลข ซี พี ไอ มันสูงขึ้นแล้วก็อาจจะส่งสัญญาณไปถึงว่าเอ๊ะสัปดาห์หน้าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยตลาดเนี่ยถือว่ารับรู้หรือว่าเอ่อเขาเรียก price in กับตรงนี้ไปยังครับคุณชัยยศฮะ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยฟันโฟนะฮะหรือว่าตัวเม็ดเงินต่างชาติเนี่ยเหมือนจะลังเลนะฮะต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าผมแท็กในส่วนของตัวฟันโฟในส่วนของภูมิภาคเอเชียนะฮะคือเรียกว่าทั้งเอเชียเลยไม่ว่าจะเป็น
อ๋อหลัง อ๋อครับ
อินโดนีเซีย
อือฮึ
นะฮะฟิลิปปินส์นะฮะไต้หวันเกาหลีนะฮะต้องเอ่อเวียดนามด้วยนะอีกประเทศหนึ่งต้องบอกว่าตอนนี้โฟไหลออกหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมองว่าตัวโฟเนี่ยยังค่อนข้างลังเลนะในส่วนของ
อืมครับ
อืม
แนวโน้มของ ดอกเบี้ยของเฟดนะฮะว่าจะไปในทิศทางไหน
ครับ อืมครับ
นะครับยิ่งถ้าออกมาวันนี้นะตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแล้วขยับขึ้นเนี่ยโอ้โหอันนี้อาจจะทำให้ตัวตัวฟันโฟนะฮะมีโอกาสที่จะไหลออกเพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังเชื่อว่า
อืม
คำว่าถามว่า price in เข้าไปหรือยังเนี่ยต้องบอกว่าทางต่างชาติเนี่ยน่าจะมีการขยับลดความเสี่ยงไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาแล้วยังไม่ดีขึ้นนะหรือว่าตัว
อืม อืมครับ
ซี พี ไอ เนี่ยขยับเพิ่มขึ้น
อืม
อาจจะมีแรงขายเพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับ
อืม
ก็ตรงนี้ให้นักลงทุนสังเกตตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะในเรื่องของตัวค่าเงินบาท
อืมครับ
นะครับ ว่ามีการอ่อนค่าลงมากกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย
อืม โอ้
ขึ้นมาที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด แล้วนะฮะขยับขึ้นมาประมาณสัก
อืม
ยี่สิบ สตางค์จากเมื่อวานนี้นะครับ
อืมอืมอืมนะครับ
อืมอืมอืมครับผมคุณชัยยศมองแผนการลงทุนวันนี้มีหุ้นตัวไหนแนะนำแฟนๆรายการไหมครับ
ได้ครับผมก็วันนี้เนี่ยแน่นอนนะฮะอย่างที่เกริ่นไปว่าตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ยดีดตัวขึ้นมาทำไฮในรอบสิบเดือนนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะตัวที่ได้ตรงๆเลยนะก็คือ
ครับ
อือฮึ
ปตท.สผ.
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัวราคาแก๊สเนี่ยมันมักจะวิ่งล้อไปกับทิศทางของตัวราคาน้ำมันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าในช่วง
อ่า อืม
คิว สาม ตลอดจนถึง คิว สี่ เนี่ยตัวราคาน้ำมันนะมีโอกาสที่จะยืนอยู่ในแดนบวกอ่าคือยังยืนอยู่ในระดับสูงต่อ
อือฮึ
นะครับเพราะว่าในเรื่องของการลด
ครับ
supply นะครับของฝั่งรัสเซียแล้วก็ซาอุนะฮะรวมถึงตัว demand ที่น่าจะยังเพิ่มขึ้นต่อนะครับเพราะนั้นเราแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท
ครับ อืม
นะครับอีกตัวนึงจะเป็นตัวแบบอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะอ่าเป็นลักษณะแบบ selective นิดนึง
อ่าฮะครับ
นะครับคือตัว Triple I
Triple I นะครับ
นะครับเป็นโลจิสติกใช่เป็น
อืม
อือฮึ
โลจิสติกนะครับตัวนี้ต้องบอกว่า อ่าถึงแม้ตัวคอนเทนเนอร์เรือเรือนะฮะเรือคอนเทนเนอร์เนี่ยตัวค่าระวางจะลงแต่ว่าตัวกำไรของเขาเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม
เพิ่มขึ้นสวนทางกับพวกไวโลจิสติกนะเพื่อนเขาอะไรพวกเนี้ยที่กำไร
อืม
drop ลงตามคอนเทนเนอร์
ครับ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัว
อืม
Triple I เนี่ยทำในเรื่องของตัว Air Freight ซะเยอะก็คือสายการบินซะเยอะซึ่งตอนนี้เนี่ย
อ๋อครับ
อืม
ต้องบอกว่า ทุกประเทศก็เปิดเปิดเส้นทางการบินแล้วนะครับ
อือฮึครับ
ของเขาเนี่ยจะอยู่ในเอเชียซะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่าตัวแนวโน้มตัวรายได้กำไรเขามีโอกาสจะเพิ่มขึ้นนะครับประกอบกับในช่วง คิว สี่ นะฮะถ้าถ้าไม่ผิดจากกำหนดการเขาเนี่ยน่าจะมีเรื่องของการ ไอ พี โอ นะครับ spin off ตัว ไอ พี โอ ของเขาก็คือตัว Asia Connect ออกมานะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็น
อืม อ๋อครับ
catalyst ของทางด้าน Triple I ด้วยนะฮะเราแนะนำซื้อนะครับผมแนวราคาเป้าหมายเนี่ยเราให้ไว้ที่ สิบสี่บาทแปดสิบ นะครับ
อืมนะครับนะครับแล้วก็เอ่อหุ้นกลุ่มที่อาจจะหลายคนอาจจะจับตาวันนี้ลดค่าไฟลดราคาน้ำมันฟรีวีซ่าอะไรต่างๆที่จะคาดหวังในครมวันนี้นะฮะเอ่อยังพอเก็งกำไรตัวไหนได้บ้างฮะหรือว่าเก็งกันมาแล้วฮะคุณชัยยศ
อืมอืม
ต้องบอกว่าถ้าเป็นตัวค่าลดน้ำมันนะฮะลดน้ำมันกับลดค่าไฟต้องบอกว่าอันนี้เหนื่อยนะฮะเหนื่อยในส่วนของกลุ่มไฟฟ้านะรวมถึงพวกปั๊มน้ำมันนะฮะคิดว่าสองกลุ่มนี้จะเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นสองกลุ่มนี้อาจจะแนะนำให้เว้นซีไปก่อนนะครับ
อืม เหนื่อยใช่ไหมฮะ อ่าฮะ อ๋อ อืมครับ อืมครับ
ในขณะที่กลุ่มที่เป็นฟรีวีซ่าของจีนแล้วก็อินเดียเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นพวกสายการบินนะรวมถึงพวกท่องเที่ยวนะครับ
อืม อืมครับอ๋อนะฮะก็ก็จับตาไปแต่ว่าดูเหมือนราคาในช่วงที่ผ่านมามันตอบรับไปพอสมควรหรือยังฮะมันพอมีแกลบอยู่ไหม
อืมอืมอืม
ระดับหนึ่งครับขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ
อ่า อ่าครับครับ
ครับครับอีกหนึ่งกลุ่มผมถามหนึ่งนิดนึงครับเปิดตัว iPhone เมื่อคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณชัยยศมีมุมมองยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็แน่นอนนะฮะก็ตรงนี้ก็ก็คงได้รับกระแสนิยมแหละนะฮะตามด้วยตัวผลิตภัณฑ์ของเขาขึ้นชื่อเรื่องของนวัตกรรมอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อือฮึ
ครับ
อือฮึ
สาวก iPhone ก็ต้องบอกว่าของบ้านเราหนาแน่นด้วยนะ
อืม
อือฮึ
ครับก็มองเป็นมุมมองเชิงบวกก็แล้วกันนะสำหรับพวกกลุ่มที่
ครับ
อ่า ขายในส่วนของพวกสินค้า iPhone นะอย่างเช่นตัว
อืม
คอม เซเว่น นะ Synnex
อืม
นะฮะ เอฟพี
ครับ
วี ไอ นะ ซี วี ซี นะแต่ว่าต้องต้องเตือนนักลงทุนนิดนึงว่าราคาหุ้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม
ครับ
นะครับจากกระแสเรื่องของตัวการเปิดตัว
อืมครับ
iPhone ตรงนี้นะ
อืม
อืม
ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าเก็งกำไรตรงนี้ต้องมีจุดคัดลอสที่ชัดเจนนะครับ